กระปุกสวยมากทุกคนนี่ ด้านในนะคะ มีทั้งหมด 2 เนื้อครีมที่เราเลือกใช้ค่ะ 1 กระปุกนี่แบบคุ้มมากๆเลยค่ะทุกคน จะมีฝั่งที่เนื้อออกสีชมพูนะคะ แล้วก็ออกสีขาวค่ะทุกคน ตัวสีชมพูเนี่ยสำหรับทากลางวัน ส่วนตัวสีขาวเนี่ยสำหรับการทากลางคืนค่ะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสารสกัดจากเพชรแท้ถึง 2 เท่าค่ะ สัมผัสกลิ่นคือดีมากๆค่ะมาดูที่เนื้อกันเขาจะเป็นเนื้อนุ่มๆสบายๆลื่นๆผิวค่ะทุกคนไม่มีความเหนียวเลยคือเราทาไปได้เลยค่ะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามี SPF 15 ค่ะทุกคนนั่นหมายความว่าผิวเราก็ได้ทนทานต่อมลภาวะนะคะ ไม่ต้องพกอะไรที่มันหลายกระปุกหลายอย่างค่ะ กระปุกเดียวคือจบเลย แต่งหน้ากันต่อค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ LIV White Diamond DD Cream SPF 50 PA บวกบวกบวก ตัวนี้เขาบอกว่านอกจากมี SPF 50 PA บวกบวกเนี่ย คือความน่าสนใจคือเขาก็มีส่วนผสมของเพชรเช่นกันค่ะทุกคนโอ้โหนี่แพ็กเกจคือแบบน่าใช้มากๆเลยค่ะทุกคน เนื้อเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อบางๆ เกลี่ยง่ายๆ เน้นงานผิววันสบายๆ แต่ขอกันแดดแบบปังๆ นี่คอนเซ็ปต์ของเขานะคะทุกคน ปิดมาก สงสัยใช่ไหมว่าทำไมหลอดมันดูผอมๆใช่ไหมคือเนื้อเขามีเม็ดสีแน่นมากๆ ถึงขั้นใช้น้อยมากๆค่ะทุกคน เขารวม4คุณสมบัติมาอยู่ในหลอดเดียวค่ะนั่นคือ 1 เป็น base ให้เรา มีรองพื้น มีกันแดด แล้วที่สำคัญใส่สารบำรุงด้วยสำหรับคนที่แบบว่าเร่งรีบขี้เกียจจังเลย ตัวเดียวคือจบเลยค่ะทุกคนเขารวมทุกอย่างมาให้หมดแล้ว ตัวนี้นะคะเขาจะมีทั้งหมด 2 สีนะคะ คือสี Ivory สำหรับคนผิวขาวค่ะ แล้วก็สี Beige นะคะคือสีที่แคลร์ใช้ค่ะเหมาะกับคนผิวเหลืองแล้วก็ผิว2สีค่ะทุกคน ผิวหน้าวันนี้ฉ่ำมากๆเลยค่ะทุกคน ตอนนี้แคลร์พร้อมที่จะกลับไปคลองเตยแล้วค่ะ น้ำทำไมปล่อยแม่ให้เป็นแบบนี้
ไม่แต่แม่กูก็ยังไม่บำรุงเลยค่ะ
<laughs> วันนี้มีมาให้1เซต เอาไปแบ่งกันใช้ถ้าดีแล้วมารีวิวด้วย
อ่าโอเค
กับเซตนี้เลยค่ะ จาก LIV White Diamond ค่ะ
อ่า
ตัวนี้นะมี 5 คุณสมบัติในกระปุกเดียว เป็นมอยเจอไรเซอร์ เป็นเซรั่มในการเข้าไปบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกที่สำคัญ จะเติมเต็มผิวด้วยสารสกัดจากเพชรแท้ถึง 2 เท่า สารสกัดจากเพชรแท้เนี่ยจะช่วยในการชะลอวัยให้ผิวเราจะได้เต่งตึง ตัวนี้นะเป็น whitening ได้ด้วยเพราะว่าเขามีเมลานิน ยับยั้งการเกิดฝ้าและลดความหมองคล้ำและที่สำคัญจะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความกระจ่างใสมากขึ้น แล้วข้อ4อันเนี้ยปังมากน้ำตัวเนี้ยมันเหมือนกับเป็นมาร์กเว้ยเราก็ทาไปตอนคืนทาหนาๆได้เลยนะ มันก็จะซึมเข้าสู่ผิวไปไม่ต้องไปล้างออก ตื่นมานะป้าติ๊กหน้าเนี่ยจะนุ่มฟูมีออร่าเลย แล้วนี่ข้อ 5 นะป้าติ๊กเห็นฝั่งสีชมพูไหมมันเป็นครีมกลางวันใช่ไหมตัวนี้เนี่ยจะมีสารที่ช่วยในการป้องกันผิวจาก UVA UVB ด้วย แล้ววันนี้ผิวหน้าฉันสวยไหม
สวย
นี่ DD Cream ตัวนี้เลยเขาก็มีเหมือนกัน มีสารสกัดจากเพชรแท้เช่นกันอาจจะใส่ลงถุงไปด้วย ให้ไปเลยค่ะ ไปลองใช้ดู